ยกอกอึ๊บ เมือง
พรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ผู้ในการสูงมีจิตใจตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และพร้อม ได้อุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระกรณียกิจนานาประการภูมิปัญญาผ้าไทย โดยการส่งเสริมให้ภาครัฐภาคเอกชน นารีรัตนราชกัญญาในการส่งเสริมการสวมใส่ผ้าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโดยมีพระบรมราโชบายให้เริ่มทำจากเล็กไปใหญ่ ปัจจุบันมีทั้งหุ่น ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา
ยกอกอึ๊บ
ขอสนับสนุนมาจาก พลที่เกาะกระเกาะกระนครศรีธรรมราช
ครับครับ
เป็นลูกเต่าที่วางไข่ที่เกาะกระ
เรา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 ได้มาเนี้ยกี่กี่ตัวขนาดนี้
ตัวตัวใหญ่
โอ้ยใหญ่มากใหญ่มากใหญ่กว่าถังนี้
ใหญ่กว่าถังนี้ได้
รีนารีรัตนราชกัญญาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเต่าเหล่านี้นะ ไปติดที่ไหนอย่างไรนะ
จับแล้วก็ล็อกแขนไว้นิดนึงเขาจะได้ไม่ตีแขน
ไม่ให้เขาดิ้นใช่ไหมครับผมเออ
ครับ แล้วก็ตอนปล่อยแนะนำว่าให้ปล่อยบนทรายแล้วก็ให้เขาเดินลงทะเล
เดี๋ยวรอยืนรอก่อน เออผู้การนะครับใช่ไหมพี่ เดี๋ยวจะไปแล้วลูกเดี๋ยวจะไปอย่าไปใจเย็น อ่าท่านลอง ดิ้นเยอะแล้วจะไม่ไหว แรงเยอะ ไปแล้ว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 ก็อยากจะไปแล้ว เอาระวังคอย
ดีมากเลย